มาดูซิว่าเขาจะยิงโดนไหม
สอง เฮ้ยมาแล้วเข้าจริง
โนสโคปไปเลยกัส
เดินไปเดินไปเดินไป ข้างในบ้านอ่ะข้างในบ้านนั่นแหละ ตัวนึง ข้างในบ้านแล้วก็ตัวท้ายเจ็บ
มึงกด Q เอาไม่ต้องถอนสโคปสอง กด Q ไวกว่า
ตัวท้ายซีทีป่ะ
โอ้ยเหี้ยมันเท่าไหร่กันเชียววะฮะ ฮัลโหล อ้ำ
เก่งมากน้องเก่งมาก
เอ้ย วะ อุ้ยอย่างสวยอ่ะ เฮ้ย
ไปเร็วเดิน
เฮ้ย อุ้ยสร้าง damage 6เองอะ ถือว่าเบาเนี่ย
กูยิงตีน
อ๋อ
เฮ้ย
เหี้ยแม่งกูชอบว่ะดูดิดูน้ำตกนี่ดิ
ชอบมึงไม่จีบล่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้น น้ำใสมาก ดูกี่ทีก็ไม่เบื่อ โหดูขอนไม้ตรงนี้
บีมีบีมี
โอ้
อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
เช็ด
สะดุ้งเลยกู
โอ้ยใครวิ่งตามหลังกูวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กู
เหลืออีกตัวหนึ่งพี่หมิง
เพื่อนระเบิดอยู่เอเพื่อน
มึงรู้ได้ไง
ดู map สิเฮ้ย
อ๋อ
มึงไม่มี map ใหญ่กันเหรอ map ที่แบบอันเล็กๆแต่เห็นได้ทั้งหมดอะ
อะไรอะไปโดนพกหมดเลยอะ
เออมันปรับได้เหรอวะ
ปรับได้
ปรับไงวะไอ้น็อต
มึงต้องไปโหลดเวิร์กช็อปในไอ้นี่มาก่อนใน Steam
เออวะ ต้องได้โหวต้องโหลดวะแม่ง มันดูแมปไม่ทั่ว
แล้วมันไม่เฝ้าสไปซ์เหรอวะ
ตัวเดียวอยู่นี่ตัวเดียววางเลยวางเลย มันอยู่บีอีกตัวหนึ่งอะ
อืม
มาแล้ว สู้ได้สู้ได้
โอ้ย
ไอ้ไอ้เฮียเกมเฮียเนี่ย
เออ เนี่ยมันเปลี่ยนให้กูเองหลายรอบแล้ว <coughs> หรือว่านิ้วกูไปโดนก็ไม่รู้
ดูความป่าใหญ่นี้ ข้างในมีจระเข้หรือเปล่า
โอ้ย แม่งปาระเบิดโดนกูอีก
เอ้าไอ้เฮียนี่ นี่ วางได้น็อต
วางตรงไหนวะ
ตรงนั้นแหละในวงสีฟ้า ไม่เห็นวงสีฟ้าไหมที่มันเป็นปูน
แตกซะบ้างนี่ เอ้าไปไหนแล้ววะตัวตรงนี้
หลังเปิดหลังเปิด
อื้อหือไม่
หาทำไหมสัตว์
โอ้ยดูมีแคมป์
มันน่าจะมีแสงออกมาให้หน่อยเฮ้ยหน้ากูตัวนึง
เออนั่นเป็นแสง
โอ้ โอ้
ไอ้เหี้ยกูกด control ไม่ติดอีกแล้ว
ไปอยู่กับเพื่อนดีกว่าอันตรายมากณจุดๆนี้
ที่อะไร
ใครลูกเสือ
แล้วกูถือระเบิดมาด้วย
อือหือ
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
สายใกล้มี สายใกล้มีน็อต
โอเคโอเค
ไอ
เข้ามาเลยกัดเข้าไปเลย
ไง
โอ้โหขวาพลาด
โอ้โหไอ้เหี้ยข้างบนขึ้นมา
เฮ้ยทำไมตายปืนพกเยอะจังเลยเอ้าแล้วกูเหลือกูคนเดียว อุ้ยมึงดูเสียงจิ้งหรีดนี่ดิ
ตรงนี้ได้ด้วยเพิ่งเห็น เอ้า
อุ้ยอ้าว
เลือดกูยิ่งน้อยๆอยู่ไอ้เหี้ยนี่
อ้าว อ้าวเอามาเลยไหมล่ะ
เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
ไอหัวแตก
โหจะตายแล้วนิดเดียวนิดเดียว
โอ้โหเจ็บมากเจ็บมาก เอสองตัว
สวยสวย
มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งกัด
ตัวโลอีกตัวโล สวย
เก็บ M4 ให้หน่อยดิ
เอาเลย
กูอยากเล่น M4 อ่ะ
อ่าได้ ได้ สงครามมันได้เกิดแล้ว สงครามมันได้เกิดแล้ว
เอาเขาไม่ปุดไม่เปิดไมค์ด้วยนะ
เห็น เห็นคัดไม่ได้เลย <laughs> กำลังรออะ อ๋อ ไอ้น้องจะเอาอีกคนเหรออะ
กูจะแก้แค้นให้มึงแล้วมันว่าพลาด
อ๋อโอเคโอเค
กัด
กูเอง
โอ้ยไหลออกตายซะบ้างดิโอ้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเล
เอ้า
เอ้า เฮียนี่
ไอ้เคียนี่มาเอาอีกแล้ว
หลายรอบแล้วนะมึงเนี่ยไอสัตว์ ฟันกูหลายรอบแล้ว
เป็นอะไรกับเบอร์บาท็อปหรือเปล่าวะ
นะไอ้เฮีย ขยันฟันจัง
มึงน่ายิงหัวมันเมื่อกี้
มึงเห็นกูเป็นเหงือกไง
โอ้ยมึงมายืนบังกูทำไมเนี่ย
โทษทีโทษที
ไอ้สัตว์
ยิงตั้งนานตายปืนพกไอ้เหี้ย ไอ้หนึ่ง
ไม่ใช่กู
อันนี้มันพี่ไอ้นี่นี่ว่ะพี่หมิง
พี่ พี่หมิงแกยืนเฉย
ยังไม่แพ้นะ
โอ้ยพูดคนเดียวตั้งนาน
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่เขาบอกกันอยู่
นี่ ทักยะทักตั้งหลายรอบแล้วทักตั้งหลายรอบแล้ว เดี๋ยวมาพูดคนเดียวตั้งนาน
เออชงเชงเลยนะ
เออ อยู่ซีทีตัวหนึ่ง
แพนเลยไอ้การเอาตังค์หน่อยตายให้ไม่เป็นไรหรอก
เอ้านึกว่าอยู่กับพี่หมิงเอ้ากูก็ว่า
ไอ้การแพนเลยจะได้เอาตังค์ไม่มีตังค์กันแล้ว
ใช่ไงอยู่ซีทีไงพี่อยู่ซีพี่ตายอยู่ซีที
มึงไม่แผ่นมุมที่มึงแง้มเห็นปะ
ใช่ใช่หน้ามึงอะไม่ใช่ โอ้
โอ้โหโคตรเฮี้ยเลยมุมเนี้ย
ไอ้เหี้ยนี่มุมนี้เหี้ยจัดไอ้การ์ด
ไอ้เหี้ยตัวมันโผล่ไอ้การ์ด
โอ้ ยได้ไงวะเฮ้ย
การ์ดมันเห็นไหลเลย
แขนโผล่
ไหลมึงโผล่
โอ
โอ้ย้
ยโง่เอ้ย
งออะไรคิดเนี่ย
เอ้ยอย่าเพิ่ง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 
มึงโง่เกิน
เอ้ยน่าจะมีสโมกป่ะ อร่อยเลยนะ
แล้วมึงยังไม่เปลี่ยนอีกนะเฮ้ย
เฮ้ยดู
กูบอ
นี่ไง
แขนเขาไม่รู้เลยมั้ง
กว่าไหลมึงโผล่
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
มันไม่เห็นเฮียอะไรไม่เห็นไหล่มึงอะตอนมันกู้อะ
มันเห็น
ถ้ามันมีคิดนะมันได้ไปแล้วเมื่อกี้
คิดซุปเปอร์วีอะ
แน่ใจไอ้การมึงเล่นสไนอะ
ดู
นี่ นะพี่
ไปไปไป
โอ้โหฟัง
ไปยิงมาจากไหนวะ
ยิงไม่โดน
โอ้โห
เฮ้ยเอาดี
ถือสไนสองคนนะ มึงคิดว่าไงอ่ะ โอ้ยแล้วคนถือสไนถือบอมอยู่
แอนดี้
เอ้ยบอกมันแพนดิ
ปิดละที่หนึ่ง
เฮ้ยมีในสโมกมีกัด มันเอาไฟเก็บมันเอาไฟปิดสโมก ไอ้เหี้ยมันสมัย สวยน็อต หน้าไอ้กัด
เลือดเหลือ22แล้วเพื่อน
ไม่ยังเหลือ ไม่เหลือตัวซีทียังไม่ได้ดู
ตัวเดียวตัวเดียว
โอเคครบแล้วน็อต
เฮ้ย
เคลียร์เคลียร์วิ่งเข้าไป
ที่มันไปในหมดวะ ดีเงียบกริบ
เอ้าไอ้เหี้ยตัวนึง
หมดยัง เดี๋ยวพวกมึงไม่เอาบอมไปวางเหรอ
ฟังดิมาเร็ว ฟังเลยฟังเลย
ตัวท้ายอยู่ไหนอะ
อยู่แถวนี้
ไอ้เสือ
ได้กลิ่นการทำประตู
เฮ้ยนี่บ้านเราบ้านเราทางบ้านเรา
อ๋อโอเค
ก็หวานดิ การได้เกิดขวาสุดนั้นเป็นลาภอันประเสริฐ
เดี๋ยวไปหนึ่งดีกว่า
ไม่มันคือลาบคอย
ไอ้หนึ่งแล้วดันเรือเล่นในไซส์
เฮ้ยบีบี
เฮ้ยมีจริงมีจริงมีจริง เข้ามาแล้วโอ้ยเชี่ยระเบิด เข้ามาแล้วนะ
แม่งเข้าหัวกูเลย
โอ้โหไม่เอ้ยไม่เดินคู่กัน อยู่ไม่เป็นเลย ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มันสแปมอยู่มันไม่ได้ยิน ได้ยิน
เข้า
แล้ว
แล้ว
หัวเลยเม็ดแรก
เข้าหัว
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
มี
อีกตัวนึง
เจ็บทุกตัวเลย
โอ้ เม็ดเดียวก่อนเลย อุ้ยเข้าบี เข้าบีสัตว์ไม่ใช่เข้าบีพูดผิดเข้าเอ
อ้าว
อุ้ยไอ้เหี้ยมิดมา
โอ้ยเฮ้ย จ่าลูกซองมาไอ้เปรต
เรียบร้อยไอ้สัตว์
ป่วยเอ้ย
โอ้ยน่าได้มาก เฮ้ยเหมือนมีคนช็อตใส่พี่
ไอ้เหี้ย
แม่งช็อตไม่โดนเจ้ามีดฟันอีกไอ้สัตว์
ปี
หน้าเหมือนกัน
โดนระเบิดเต็มๆเลย
ใช่ใช่ตรงนั้นแหละ ข้างในลึกอ่ะ เออ
ไม่เดินวะ
โอ้ยทำไมกูต้องเดินวะ
จะบอกให้น้อง
โอ้ยมุมนี้ยังร้อยอะถ้าใครเล่นบินนะ
มีจริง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 ระเบิดนั่นเนี่ย
โดนเก็บหัว ดังบ๊ะดังบ๊ะ
เอเงียบเอเงียบบีหมดเลย
หาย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 มีบีมีบีบีมีจริงบีมีสโมก เฮ้ยไอหนึ่ง หนึ่งหนึ่งข้างหลัง มีตัวหนึ่ง โอ้โห
ไปเลยกัสทางนั้นแหละ
ไม่ไปกลัว
อ้าวโอ้
เฮ้ยบอมอยู่นี่
ไอหนึ่ง เออ
เจ็บเจ็บอีกตัวเจ็บ
ไอ้การ์ดเห็นนะ
เอ้ยอย่าดู เฮ้ย
ไอ้การ์ดกูเห็นนะน้องชาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ภาพลวงตาเมื่อกี้
โอ้ยทำไมจนแท้ ซื้ออะไรดีวะเนี่ยฟาร์มา
ก็มีเอแน่นอน
ไม่เชื่อ
ไม่ได้บอกมึงขาไปโง่
โอ้โห ไม่เชื่อแต่เขาวิ่งไปเอเลยนะ
โหแล้วใครสโมกเนี่ย
มึงไม่เชื่อบันได
อุ้ยเอจริงเอจริง เอจริงเพื่อน
อุ้ย หน้าบี
ลึกๆหน่อยลึกๆหน่อย
สวย สวย
Let's go let's go
มีสโมกไหม ซ้ายมีสโมกไหม
เม
โอ้
แต่ว่าให้กูยิงก่อนนัดหนึ่งค่อยสมอง
อ้า แม่งดักไอ้สัส บียิงได้
โอ้
โอ้แม่งดันมาเลยว่ะ
โหเติมแม็กไม่ทันไอ้เหี้ย เอเต็มเลย
กูไม่เชื่อหรอก
เอเยอะเอเยอะ เฮ้ยโดนเยอะโดนเยอะ
เจ็บ
เจ็บสองตัว
เฮ้ยเพื่อนไหวการ์ดช่วยหน่อย
เฮ้ยสองตัวนี้น่าจะไม่เจ็บไอตัวเจ็บน่าจะตาย เฮ้ยไอ้กัส ไอ้เหี้ยนี่
ทำไมนายถึงยิงสไนไม่โดนน้องชาย โนสโคปให้กูดูดิ อุ้ย อุ้ยสวยหนึ่ง
โอ้เพื่อนเอาปืนพกยิงแล้วกัสสไนมึงอะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
มึงโดนชนหรือเปล่า ไอหนึ่งไม่ต้องปาดหนึ่งไม่ต้องปาด ไอหนึ่งไม่ต้องปาดหนึ่งไม่ต้องปาด
ทุย โอ้กัดเอ้ย
แฟดแฟด
ไอ้เหี้ยกูถามจริง กูถามจริง
ใจจริง
ไอ้เหี้ยได้เล็งเขาก่อนอย่างนานอ่ะ
ไม่จริง รอให้หนึ่งตายอุตส่าห์บอกไอ้หนึ่งไม่ต้องปาดให้การมันเล็งไปนั่นแหละ
เออ ไม่ใช่โอ้
ไอ้น็อตไปเรา
มี
ระวังสน
โอ้
มาดิ
สวย เฮ้ยเยอะเยอะเยอะตรงนี้กูตายอ่ะสองสามตัว
มาดิ หนึ่งเดินไปหนึ่งเดิน
อื้อหือ
นี่
เจ็บปะ
เนี่ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เหมือนจะไม่โดนเลย
โอ้ไม่โดนเลยจริง
เอาล่ะ มาดูซิว่าเขาจะยิงโดนไหม
สอง เฮ้ยมาแล้วเข้าจริง
โนสโคปไปเลยกัส
ได้เดินไปเดินไปเดินไป ข้างในบ้านอ่ะข้างในบ้านนั่นแหละ ตัวนึง ข้างในบ้านแล้วก็ตัวท้ายเจ็บ
มึงกด Q เอาไม่ต้องถอนสโคปสอง กด Q ไวกว่า
ตัวท้ายซีทีป่ะ
โอ้ยเอี้ยมันเท่าไหร่กันเชียววะฮะ ฮัลโหล อ้ำ
เก่งมากน้องเก่งมาก
โอ้ย นี่ไงก็หัวเหน่งๆศพใครฮะ
ทำดีก็เป็นนี่ฮะทำดีๆก็เป็นทำไมไม่ทำ
ไอ้น็อตอย่าน็อต
เตรียมโฟนหน่อย กัด
เออ เข้าใครไม่รู้ เอามึงอยู่หน้ากูเลยนี่หว่า
ไปกัน เดี๋ยวเช
โอเคแล้ว
่
อุ้ย สูตรนี้นะจะโยนระเบิดเฟกไปที่ A แล้วมันก็จะมา B ไป ตามแผน
เออกูว่ามาวีว่ะ
จริง
มันกระตุกกระตุก เฮ้ยมาจริงมา
บีจริงบีจริง
มาจริงไง
จริงมาจริง พ่อมึงอะ เหี้ยกัด
อะไร น็อตใจเย็น
มึงไฟใส่กูทำไม
กูไม่ได้ซื้อไฟมาเลยไอ้สัตว์
โหมาหมดเลย
เออเออเออ หน้ามิดเคลียร์เลย
ดูมันวางระเบิดดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงน็อตกูมองไม่เห็น ยิงสวนๆเข้ามากูตายแล้วเนี่ย
โอ้จะตายแล้วนิดเดียวตัวนั้นโดนยิงหัว
ใจเย็นใจเย็น
อยู่ไหนอ่ะ
ตัวที่วิ่งไปบ้านเรา
ใจเย็นใจเย็นพี่กำลังไปพี่กำลังไปใจเย็นใจเย็นโอเคตัวท้ายอยู่นู่น
ตะตัวโลตาย
แอบก่อนแอบก่อน
อยู่ที่เดียวกันเลยอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เอ้ย <laughs> เหี้ยกูบอกแล้วมุมหลอยเนี่ยมุมหลอยน้องๆ
ใครเก็บ MP7 แทน AK วะกูเห็นนะ
ใจเย็นน้อง
เอ้ย
<laughs> สีมันสวยอ่ะพี่
มุมอร่อย
เออ กูคิดว่า AK เลย
ใครเยอะสุดทำไมกูได้ที่สองวะ
อะไรได้ กูคิดว่า skin ไอ้สัส
เรียบร้อยเลย ปืนบาดเจ็บ
กูก็เก็บมาซะ ไอ้สัส ซื้อก่อนเล็กเลยกู ไม่มี smoke อ่ะเคย smoke หน่อย
มีมีมี มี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 
น็อตมี
เฮ้ยเฮ้ยมิดเยอะมิดเยอะมิดเยอะ
stack A stack A
เดี๋ยวกูยิงมึงรอปาดนะมึงรอปาดรอปาด
เอเยอะเอเยอะ เออเออ
เล่นสามตัวเล่นสามตัว เอ้ยหนึ่งให้น็อตเล่นก่อน
เฮ้ย
ไม่มีว่ะไหนมึงบอกกูรอปาด ทำไมกูปาดไปไม่เจอ
ไอ้เหี้ยน็อตปืนกู M4
ปาดไม่ได้ปาดไม่ได้ต้องให้ไอ้หนึ่งต้องให้น็อตเล่นก่อนมึงถึงจะปาด
โหเหลือ2 นัดไอ้เหี้ยมึงกดหมดแม็กเลย
เออ
เฮ้ย กูว่า
เอ้า
กูหลีเป้า
แล้วกูได้ยินเสียง
กูหลีเป้าแล้วนะเมื่อกี้
โอ้ smoke ด้วย
แฟดแฟดแฟดออกส
ใครมี smoke อีกลูก
แฟดแฟดแฟด
โมกคือ
แฟดเล็กอีกลูก
น็อตแฟด
โอ้
โอ้โหมีตัวที่ไม่มีชิ้น หลังกล่องเหลืองเอาละ
หนึ่ง สวยสวยแตก
หน้าเอหน้าเอช่วยช่วยหนึ่งอยู่ช่วยหนึ่งอยู่หนึ่งพี่ช่วยอยู่
เดี๋ยวผมดันตูดไปเดี๋ยวผมดันตูดไป
ไอ้หนึ่งพี่บอด มีชิ้นมีชิ้นมีชิ้น
ไปบินสุดท้ายเพื่อน
สวย
ชนะเลิศ เรามาดูฉายากัน
เอใส่เอใส่
มือปืนหลายกระบอกอีกแล้วเหรอวะฆ่าปืนไม่ซ้ำกัน9 ตัว